สวัสดีทุกท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เรามาพูดถึงแหมซีรีส์นะคะ ซึ่งมีดารานำอย่างหยางหยางกับหลัวอวิ๋นซีค่ะ ซึ่งพวกเราก็รอชมกันอยู่ แล้วก็ทั้งคู่นี่ก็มีเหมือนกับแบบกำหนดการที่จะ on air ภายในปี 2025 นะคะ ก็รอกันแล้วรอกันเล่าเมื่อไหร่จะ on สักทีนะแล้วก็ที่สำคัญ on มาน่าจะชนกันด้วยหรือเปล่านะคะ ถ้าชนกันก็เป็นหยางหยางคัมภีร์วิถีเซียนค่ะมาประชันกับหลัวอวิ๋นซี เพลงมังกรน้ำกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนคอนเทนต์ที่หวานคงจะทำได้นั่นก็คือทำเพลงมังกรน้ำได้ ส่วนของหยางหยางเนาะคัมภีร์วิถีเซียนเขาอยู่ในแพลตฟอร์ม Youku ใช่ไหมเพื่อนๆอย่าเลย เอาไว้อย่างนั้นแหละนะคะเพื่อนๆดูแบบเงียบๆแล้วกันค่ะเอาละค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ทั้งสองเรื่องก็เป็นแนวเทพนิยายทั้งคู่เลยเป็นเซียนเซียค่ะ แล้วก็ทั้งคู่ก็เป็นพระเอกที่หล่อเลิศระเบิดเลยนะคะ เรียกว่าโมเดลเทพปั้นมาทั้งคู่ค่ะ ก็แน่นอนในใต้หล้าอันแสนจะรุ่งโรจน์นะคะ ของละครแนวเทพนิยายเนี่ยเรื่องราวแฟนตาซีก็จะเป็นสิ่งที่คนก็ยังคงนิยมเนาะชอบดูโดยเฉพาะคนที่อยู่นอกประเทศจีน แต่ว่าบางทีแล้วก็มีช่วงหนึ่ง อย่างในปี 2023 เนี่ยในประเทศจีนเขาอิ่มตัวนะคะกับแนวเซียนเซียอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเรตติ้งอะไรก็จะต่ำนิดนึงนะคะ แต่อะไรก็ตามพอมาถึง 2025 แล้วเซียนเซียก็กลับมาอีกแล้วนะคะ ก็ดูกันแบบเรียกได้ว่าสนุกสนานมันก็มีด่านเคาะมีอะไรให้ผ่าน แต่ว่าที่สำคัญก็คือได้พูดคุยกันนะคะกับเหล่าบรรดาชาวเน็ตแล้วก็เพื่อนๆที่มีคอเดียวกันในการดูซีรีส์เรื่องเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ เรามาพูดถึงเรื่องคัมภีร์วิถีเซียนกันก่อนนะคะ เรื่องนี้ความได้เปรียบก็คือนวนิยายต้นฉบับค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าโอ้โหเป็น IP ที่โด่งดังมากเลย เป็นเรื่องราวของการบ่มเพาะฝึกฝนนะคะ ความเป็นเซียนจากมนุษย์ธรรมดาของพระเอกของพวกเราเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งได้รับความนิยมอย่างล้นหลามตั้งแต่ที่แบบเป็นนิยายแล้ว แล้วก็มี พอมีข่าวว่าจะตั้งเป็นโปรเจกต์ซีรีส์นะคะ ก็บอกเลยว่าโอ้โห ก็ยิ่งมีการพูดคุยกันบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียแรงมากเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าผลงานต้นฉบับเองก็ติดอันดับ1ใน 10 นวนิยายแนวบ่มเพาะเซียน ซึ่งเป็น IP ออนไลน์นะเพื่อนๆก็ไปหาอ่านกันได้นะคะ แล้วก็ติดอันดับ1ใน 10 ผลงานบ่มเพาะแบบยอดนิยมจากชาวเน็ตอีกด้วยนะคะ เกี่ยวกับพระเอกชื่อว่าหันลี่ค่ะเพื่อนๆซึ่งจริงแล้วไม่ควรจะจบในซีซั่นเดียวด้วยซ้ำไปนะคะ เรื่องนี้มันยาวอยู่ค่ะ ดังนั้นก็น่าจะได้ดูซีซั่นที่2ก็หวังว่าจะไม่นานเกินไป นี่ขนาดซีซั่นที่1ยังไม่ on เลยนะแต่ว่าก็พูดถึงซีซั่นที่2แล้วนะคะ พระเอกของเรื่องค่ะก็ตามระเบียบนะคะคำว่าตามระเบียบคือเกิดมาต้องมีปมหน่อยนะคะหานลี่เองก็จนนะคะเป็นเด็กจากหมู่บ้านนะคะบนภูเขาธรรมดาธรรมดาค่ะ คุณสมบัติของเขานั้นตอนเริ่มต้นก็อยู่ในขั้นปานกลางนะคะ แต่ว่าเขาก็ อาศัยสติปัญญาแล้วก็ความเพียรพยายามของเขา เพื่อเริ่มเส้นทางแห่งการฝึกฝนค่ะจากนิกายเล็กๆสำนักเล็กๆในยุทธภพแล้วก็ในที่สุดก็สามารถที่จะได้กลายเป็นเซียนนะคะซึ่งแน่นอนในระหว่างทางก็ด่านเคราะห์เพียบๆเลยค่ะหยางหยางนั้นนะคะคิดถึงมากเลยนะคะหล่อเลิศตอนนี้ก็มีงานอยู่เนาะไป fashion week หลายๆเมืองอยู่นั่นเองค่ะก็ได้เห็นเขาตามนิตยสารนะคะเพราะว่าละครก็ยังไม่ได้ on air ไงแต่ก็มีสำรองไว้2เรื่องนะคะเรื่องนี้คัมภีร์วิถีเซียนกับอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือจันเจ้านั่นเองรอดูกันได้ค่ะก็มีภาพออกมาเนาะเป็นหานลี่ที่มีความเรียกได้ว่าเข้ากับบทบาทได้ดีนะคะมีทั้งชุดที่สวมชุดคลุมสีดำใส่หมวกไม้ไผ่แล้วก็ดวงตาก็มีความมั่นคงแน่วแน่เต็มไปด้วยการเอาแน่นะคะปะฉดะนะคะแล้วเขาก็ตีความการเปลี่ยนแปลงของความเป็นตัวละครหานลี่จากเด็กหนุ่มผู้ที่แบบมุ่งมั่นฝึกฝนนะคะมีความสงบเสงี่ยมเจียมเจียมในตอนแรกก็จากนั้นก็ค่อยๆไต่เต้าขึ้นมานั่นเองค่ะฮันลี่นะคะคือผู้ที่ถูกเลือกแน่นอนแล้วพอผู้กำกับเองนะคะก็ยกย่องฝีมือการแสดงอันละเอียดอ่อนของหยางหยางนะคะเรื่องนี้ผู้กำกับก็ชื่อหยางหยางพระเอกก็ชื่อหยางหยางค่ะเพื่อนๆ <laughs> แหมชื่อนี้ก็เป็นที่นิยมในประเทศจีนเช่นเดียวกันนะคะส่วนตัวละครนางเอกนั้นนะคะได้คุณจินเฉินมาเป็นนางเอกค่ะแน่นอนนะคะบทของนางเอกนั้นก็จะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับฮันลี่พระเอกนั่นเองแล้วก็นางจะมีอารมณ์เย็นชาแต่ว่าแฝงความรู้สึกเอาไว้ด้านในนะคะก็ข้างในมีความอบอุ่นนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นก็สัมผัสพิเศษของความเป็นคู่หูคู่เคมีที่แข็งแกร่งนะคะนอกจากนี้ยังมีดารานะคะท่านอื่นๆที่น่าสนใจหน้าตาดีๆทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นคุณเจียปิงคุณหลี่ไน่เหวินคุณจินซือเจียนะคะแล้วก็มีนักแสดงอาวุโสที่ทรงอิทธิพลในวงการบันเทิงซึ่งก็แน่นอนรู้จักกันดีนะคะคุณหวังตัวนะคะคุณเจ้าเสี่ยวถังแล้วก็มีอีกหลายๆคนเลยเพื่อนๆเอ่ยชื่อไม่หมดโปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่อยู่นะคะเอาล่ะค่ะต่อไปเรามาพูดถึงเพลงมังกรน้ำสุยหลงอินกันบ้างนะคะเรื่องนี้นะคะดัดแปลงมาจากนวนิยายเรื่องเชี่ยนเจี๋ยเหมยของคุณเถิงผิงค่ะเล่าเรื่องราวของถังลี่ฉือนะคะซึ่งรับบทโดยคุณหลัวอินซีปรมาจารย์ลึกลับนะคะจากต่างมิตินู่นเลยนะคะผู้เติบโตมาในแม่น้ำแล้วก็ทะเลสาบเรียกได้ว่าปรากฏตัวก็ปรากฏตัวข้างๆบ่อน้ำแล้วกันนะคะก็เรียกได้ว่าคุณหลัวอินซีเองนะคะก็มาเล่นเรื่องนี้โอ้โหเครื่องทรง <laughs> เรียกได้ว่านะคะสวยงามหล่อเหลามากๆเลยค่ะแต่งชุดมีแต่ความน่าทึ่งทั้งนั้นเลยนะคะโปรเจกต์ใหญ่ของทาง Mango TV เขานะคะเรื่องนี้ก็ขอให้มีค่ายที่ไทยเนาะซื้อมาทำพากย์ไทยซับไทยเจ๋งๆให้พวกเราได้ดูกันนะคะเรื่องนี้นะโปสเตอร์แล้วก็ภาพนิ่งอลังการกว่าเรื่องคัมภีร์วิถีเซียนนะคะก็ที่ทีมงานปล่อยออกมาก็ให้รู้สึกถึงความโอ้โหมาแน่นๆ full option กันเลยทีเดียวค่ะอุปกรณ์ประกอบฉากนะคะตามข่าวก็คือบรรจงคัดเลือกสรรมาอย่างดี 8,600 ชิ้นเพื่อนๆทิวทัศน์อันงดงามภูเขาและฉากแม่น้ำต่างๆนะคะประดิษฐ์ประดอยมาอย่างดีเพื่อจะสร้างเติมเต็มโลกแห่งจินตนาการแล้วก็การผจญภัยในเรื่องนี้ค่ะทางลี่ฉือนะคะพระเอกของเรื่องก็ต้องเผชิญกับเรียกได้ว่าสภาพแวดล้อมภายนอกที่อันตรายแล้วก็ความสัมพันธ์อันซับซ้อนนะคะระหว่างศัตรูแล้วก็มิตรของเขาค่ะการต่อสู้ดิ้นรนเลือกระหว่างโชคชะตาส่วนตัวแล้วก็ผู้คนบนใต้ล่านี้นะคะโอ้โหบอกเลยเรื่องนี้นะคะด่านเคราะห์เยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็ตอนจบก็ต้องลุ้นด้วยว่าจะปรากฏออกมาได้ตื่นเต้นผ่านทางหน้าจอขนาดไหนนะคะเอาละค่ะแล้วก็นอกจากนี้แล้วนอกจาก2เรื่องนี้แล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะเรื่อง จำชื่อภาษาจีนไม่ได้เนาะพระจันทร์อันแสนกว้างใหญ่นะคะชื่อนวนิยายต้นฉบับที่ได้คุณเจิ้งเย่เฉิงเป็นรับบทเป็นวินหลายอ่ะเพื่อนๆเป็นปรมาจารย์ของรัฐเว่ยนะคะเรื่องนี้ก็เป็นแนวแฟนตาซีเซียนเซียเหมือนกันนั่นเองค่ะแม้ว่านะคะบทของวินหลายจะเป็นบทที่มีชื่อเสียงในด้านความโหดเหี้ยมแต่จริงๆแล้วเขาเป็นผู้ที่มีคุณธรรมอันยิ่งใหญ่เลยนะคะแตกต่างจากไอ้ข่าวลือมากมายเลยแล้วก็นางเอกของเรื่องคือคุณเผิงเสี่ยวหลันค่ะน่าดูมากเลยรับบทเป็นเฟิงเหมี่ยวจินนะคะเป็นองค์หญิงแห่งอาณาจักรอันเชียที่ล่มสลายค่ะนางก็ทำการกอบกู้นะคะแว่นแคว้นประเทศชาติของนางนางมีความฉลาดหลักแหลมแล้วก็แข็งแกร่งมากๆค่ะจิตใจก็เต็มไปด้วยกลยุทธ์นะคะก็เอามาฝากเพื่อนๆอีกเรื่องหนึ่งก็คาดว่าถ้าเรื่องนี้ on air ก็ มีกำหนดการที่จะ on ในปี 2025 ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในแต่ละเรื่องก็นอกจากจะมีเรื่องราวของการผจญภัยด่านเคราะห์แล้วก็มีความรักที่หวานชื่นให้พวกเราได้ดูด้วยนะคะแต่แน่นอนว่านะคะก็มีมุมมองอันยิ่งใหญ่กับใต้ล่านี้ก็คือเป็นมุมมองที่อยากให้เกิดความสงบสุขในการอยู่ร่วมกันของเพื่อนมนุษย์นั่นเองนะคะกับทุกๆเผ่าอย่างเรื่อง shuilongying นะคะเพลงมังกรน้ำก็จะเน้นไปที่เผ่ามังกรเผ่ามนุษย์แล้วก็เผ่าจิ้งจอกด้วยนะคะส่วนทางด้านของคัมภีร์วิถีเซียนก็แน่นอนเป็นเส้นทางของการขึ้นไปเป็นเซียนก็จะมีการชาร์จพลังนะคะใส่แฟนตาซีตุ่มๆไปค่ะก็แน่นอนก็สำหรับทุกๆเรื่องนี้จะต้องมีเอฟเฟกต์พิเศษที่น่าแบบน่าตกใจน่าประหลาดใจให้พวกเราได้ดูกันแน่ๆเลยนะคะตอนนี้ก็รอดูทั้ง3เรื่องแต่ถ้าเรียงอันดับอันหวานอยากดู1ก็คือดูไอ้นี่นะคะเพลงมังกรน้ำนะคะของคุณหลัวอินซีแล้วก็2ดูหยางหยางจากเรื่องคัมภีร์วิถีเซียนนะคะเพราะว่าเรื่องของหยางหยางเรารู้ว่ามันไม่จบในซีซั่นเดียวอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็เลยon ตอนไหนก็ได้เพราะไงก็ต้อง on เสร็จก็ต้องรอซีซั่น2ต่อนะคะแล้วก็เรื่องที่3ก็ดูอยากดูคุณเจิ้ง เย่เฉิงกับคุณเผิงเสี่ยวหรันนั่นเองค่ะเอาละค่ะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะเดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวแอดวานจะรีบมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะ